นะครับยอดประมูลจะต้องสูงเป็นแสนแสนบาท
จริงไหม
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาจะสร้างยอดประมูลได้สักเท่าไหร่
ใช่
ประมูลให้กับน้องๆนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับต้นวันทองชัย
ค่ะ
เสียงหายไปไหนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีชาวเชียงใหม่ทุกคนนะฮะ วันนี้ครับก็อ่า โอเคยังพี่ดูมันพลุงพลังมากเลยนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้กลับบ้านมาตอนมีซิงเกิลใหม่นะครับ วันนี้ก็เอาเพลงนี้มาฝากกันครับ ในเวอร์ชั่นชิลๆบ้างแล้วกันนะ บรรยากาศมันชิลมากเลย ได้ยินไหมครับกีตาร์มาครับพี่ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมืออีกรอบครับผมครับ จะคนสองคนใจสนใจก็จะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปว่า มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจ ไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำใครเสียใจก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติความรักตรงไหนที่ไม่เคยรักคุณไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานแต่คมแต่ทุกข์และสุขใจทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวเข้าใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานลงลงตัว Yeah โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่ฉันทำว่ารักยังไกล ดีได้ไหมยังไงก็รักเธอก็อยากจะ วันนี้ผมเองยังเดินไป อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนนั้นที่ไม่ได้รักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ชาวเชียงใหม่ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้โอ้กรุงเทพกรุงเทพ อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองเป็นคนเชียงใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากไป ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่ได้รักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวกับใจกันไปอีกไม่ช้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติ คนนั้นที่ไม่ได้รัก อาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ว้าวว้าว ว้าวว้าว อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อืมขอบคุณครับ นี่คือเวอร์ชัน soft ๆของผมแล้วนะ soft ไหมฮะ บรรยากาศวันนี้กำลังดีนะฮะทำไมมันดูมันมืดๆจังเลยวันนี้ฮะ อะไรนะครับไฟดับแล้วฮะ อ่าขอถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น เดี๋ยวนี้ใครก็ได้ครับพี่ทีมงานฮะขอขันมาวางไว้ข้างหน้าให้ผมหน่อย เปิดหมวกเลยแล้วกันนะรายได้ก็ การกุศลนะครับผมที่เหลือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ล้อเล่นนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ร่วมมาบริจาคนะครับ เดี๋ยวของผมก็มีของประมูลนะฮะแต่ว่า เอาไว้ก่อนนะครับเพราะผมยังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรประมูลดีนะฮะ ผมแม่นี่ใส่อยู่เหรอเฮ้ยมันแพงแล้วไหวเหรอนายฮะ Import มาจากของนอกเลยนะ สู้ไหวเปล่าถ้าสู้ไหวเดี๋ยวถอดเลย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นอ่ะ คือเริ่มต้นที่หมื่นโอเคป่ะ โหเอาด้วย อะไรนะให้เท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งเลยพี่กลับบ้านเลยดีกว่าร้อยหนึ่ง นะฮะ ก็ สำหรับบัตรข้างหน้าก็เป็นบัตรราคา ห้าพัน บาทนะครับผม ว่างๆอยู่นี่เหลือให้ใครครับ อันนี้คือคนเดียวแต่ว่านั่งสองเก้าอี้ใช่ไหมครับผม เก้าอี้เดียวไม่พอนะ ไม่พอเพราะว่า เป็นคนรักสบายไง ได้ยินเสียงกีตาร์ของกับผมไหมครับข้างหลังได้ยินไหมฮะ ถอดไปก็ได้ผมเริ่มรำคาญตัวเองแล้วกัน อันนี้กรีดไลท์หรือว่ากรีดอะไร วันนี้จริงๆแล้วจะต้องร้องอีกเพลงหนึ่งแต่ว่า ไหนๆบรรยากาศมันชิลมากเลย